การไกล่เกลี่ย ในส่วนของ เรื่องเกี่ยวกับชีวิตและทรัพย์สินครับเพราะในส่วนของการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยผมว่ามันมีลำดับขั้นตอนของมันอยู่แล้ว ครับก็คงว่าด้วยเอกสารหลักฐาน อันนี้ก็ต้องคุยกันระหว่างฝ่ายผู้ร้องกับผู้ถูกร้องนะครับว่าเรื่องมันมีการเกี่ยวกับการมีการข่มขู่มีการอะไรเรื่อง ก็ขั้นต้นก็อยากให้จบกันในนี้ก่อนในส่วนของเรื่องเอกสาร เรื่องเกี่ยวกับการทำสัญญาการทำโครงการอะไรร่วมกัน นะครับก็ ลองดูว่าจะมันมีปัญหายังไงใครต้องการอะไรยังไงมันร่วมมารวยกันได้แค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องให้ทางศูนย์ดำรงธรรมเป็นหลักทหารมีหน้าที่แค่คอยช่วยเหลือดูแลให้มันเกิดความโปร่งใสที่สุด ตรงไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรหรือว่าตรงไหนที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับทางอำเภอกับทางทหารก็จะร่วมกัน ประสานกันหน่วยที่เกี่ยวข้องนะครับอีกทีหนึ่ง แต่อันนี้ก็ดูแล้วหลักๆก็ได้เป็นเกี่ยวกับทางแพ่งเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งก็ไม่มีลำดับขั้นตอนอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราแค่เราพูดคุยกันจบตรงนี้มันก็จะได้ไม่ต้องขึ้นศาลมันก็จะจบมันก็จะง่ายตรงนี้ครับตรงไหนที่มันดูแล้วพูดคุยกันร่วมมาเลยได้ก็ ผมว่าน่าจะโอเค